ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในประเด็นสุขภาพที่อาจจะท้าทายความเชื่อเดิมๆของหลายคนนะคะ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการกับพวกโรคเรื้อรัง NCDs ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างเบาหวาน ความดัน ไขมันอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากแหล่งข้อมูลที่นำเสนอแนวคิดน่าสนใจ ที่เรียกว่าสุขภาพฟันหลอ
สุขภาพฟันหลอ
ค่ะ แล้วก็มีการตั้งคำถามกับแนวทางการรักษาปัจจุบันที่เหมือนจะเน้นใช้ยาเป็นหลักนะคะ
ครับ ประเด็นนี้คือชวนคิดเหมือนกันนะ ว่าการที่ตัวเลขบางอย่างมันดูดี เช่น ค่าไขมัน LDL ต่ำลงเนี่ย ซึ่งปกติเราก็มองว่าดีมากๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใครๆก็อยากให้ LDL ต่ำ
แต่เนื้อหานี้เขาตั้งคำถามว่ามันอาจจะไม่ได้สะท้อนภาพรวมสุขภาพจริง ๆ ทั้งหมดก็ได้
หมายถึงว่าอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่
ครับ อาจจะเป็นแค่ภาพบางส่วนที่ทำให้เรามองข้ามความไม่สมดุลอื่น ๆ ไปหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่องสุขภาพฟันหลอที่ว่านี้กันดีกว่าค่ะ ในเนื้อหามีตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ยกตัวอย่างไว้ชัดเจนเลย เช่น แบบว่า LDL ต่ำนะ แต่ความดันกลับสูงปรี๊ดเลย คุมยาก
อือฮึ
หรือ LDL ต่ำ แต่อ้าวกรดยูริกสูงเป็นเกาต์ซะงั้น
ค่ะค่ะ
หรือบางที LDL ก็ดูดี แต่กลับมีปัญหาอื่น เช่น ภูมิแพ้เรื้อรัง ซึมเศร้า อ่อนเพลียไม่มีแรง หรือที่เจอบ่อยๆ คือ น้ำหนักไม่ลงสักทีทั้งๆที่คุมอาหารแล้ว
โอ้โห ฟังดูขัดแย้งกันมากๆเลยนะคะ เหมือนแก้ได้อย่างแต่ไปเจออีกอย่าง
ใช่ครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เนื้อหานี้พยายามจะชี้ให้เห็นเลย คือมุมมองที่ว่าการที่เราพยายามไปกดค่าใดค่าหนึ่งด้วยยาเนี่ย มันอาจจะไปกระทบระบบอื่น ๆ ในร่างกายแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ ที่บอกว่ายาไม่สามารถทำให้ทุกระบบดีไปพร้อมๆกันได้
ถูกต้องครับ พอไปกดระบบหนึ่ง อีกระบบมันก็จะเด้งขึ้นมาได้ เหมือนเป็นการสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาแทนที่ปัญหาเดิม
ฟังดูเหมือนเป็นวงจรเลยนะคะ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เนื้อหาเรียกว่า แนวทาง Medicine 2.0 หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เนื้อหาอธิบายเป็นลำดับเลยนะ คือเริ่มจากรักษาตามอาการ
เช่น
เช่น เป็นกรดไหลย้อนก็กินยาลดกรดไป แต่ทีนี้ตามมุมมองในเนื้อหานะครับ พอกินไปนานๆ การย่อยก็อาจจะไม่ดี
อ๋อ ค่ะ เพราะกรดมันน้อยลง
ครับ ก็เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ก็ต้องกินยาขับลมเพิ่มเข้าไปอีก
อื
แล้วบางทีปัญหาก็อาจจะลามไปถึงลำไส้รั่ว ซึ่งในเนื้อหานี้เขาเชื่อมโยงไปถึง ภูมิแพ้ หรือแม้แต่ซึมเศร้าได้เลย
โหไปไกลเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วสุดท้ายก็อาจจะต้องไปใช้ยาที่แรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างสเตียรอยด์ซึ่งก็จะไปกระทบภูมิคุ้มกันอีกวนไปแบบนี้ครับ
กลายเป็นว่ายิ่งรักษายิ่งต้องเพิ่มยาเหรอคะ
ในมุมมองของเนื้อหานี้ก็คือใช่ครับ แนวทางแบบนี้อาจจะช่วยประคองอาการได้แค่ชั่วคราว หรือเหมือนการยืดเวลาออกไปเท่านั้น
ไม่ได้แก้ที่ต้นตอจริง
ครับ ไม่ได้แค่ที่ต้นเหตุเลย แล้วเนื้อหายังพูดในเชิงที่ว่า วิธีนี้อาจจะเหมาะกับคนที่เชื่อว่าปัญหาสุขภาพมันเป็นเรื่องของกรรมเก่า
ๆ กรรมเก่าหมายถึงพันธุกรรมเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือเชื่อว่าเป็นเรื่องของยีนของโชคชะตาที่ แก้ไขอะไรได้มากหนัก
แล้วถ้าไม่ใช้วิธีนี้ล่ะคะ เนื้อหานี้เขาเสนอทางออกหรือมุมมองอื่นยังไงบ้างคะ
เขาเน้นมากๆเลยครับ เรื่องจงแก้ที่ต้นเหตุ
แก้ที่ต้นเหตุ
ใช่ครับ คือต้องให้ความสำคัญกับการหาความรู้เยอะๆ ด้วยตัวเองนะ แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงจัง
ไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องทำ
ถูกต้องครับ ต้องลงมือปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ลองผิดลองถูกไปที่เขาใช้คำว่าทดลองทำทำทำนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะทำเพื่อหาว่าอะไรเหมาะกับเรา
ใช่ครับ เพื่อหาสิ่งที่มัน work กับร่างกายเราจริง
เห็นว่ามีการพูดถึงเรื่อง epigenetics ด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเอามาเปรียบเทียบ
ๆ ใช่ครับ ใช่ครับ เนื้อหาเนี้ยให้ความสำคัญกับ epigenetics มากเลย ซึ่ง มันเป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าด้วยการที่วิถีชีวิตเรา สิ่งแวดล้อมเราเนี่ย มันส่งผลต่อการแสดงออกของยีนได้
อ๋อ ไม่ใช่ว่ายีนกำหนดทุกอย่างเสมอไป
ครับ ในเนื้อหาเขาเปรียบเปรยว่าเป็นกรรมใหม่
กรรมใหม่
ครับ คือสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน การใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละ เราก็เชื่อว่ากรรมใหม่นี่แหละ มีผลต่อสุขภาพเรามากกว่าพันธุกรรมเดิม หรือกรรมเก่า genetics ด้วยซ้ำ
โอ้โห เป็นมุมมองที่ให้ความหวังเหมือนกันนะคะ ว่าเราเปลี่ยนแปลงได้
ใช่ครับ เป็นการตอกย้ำพลังของการกระทำในปัจจุบันเลย
งั้นข้อเสนอแนะหลักๆ จากเนื้อหานี้ก็คือ เราควรจะลองปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ปัจจัยต่างๆ ให้เต็มที่ดูก่อน
ถูกต้องครับ ลองให้สุดๆไปเลย ถ้ามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยทำทุกอย่างแล้วจริง ๆ มันไม่ได้ผลแน่ๆ ค่อยพิจารณาเรื่องยา
ใช้เท่าที่จำเป็นจริง
ครับ เท่าที่จำเป็น
ๆ สรุปแล้วนะคะ เนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ ก็เหมือนนำเสนอภาพของสองแนวทางในการดูแลสุขภาพที่ค่อนข้างต่างกัน
ครับ แนวทางแรกคือจัดการตามอาการไปเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะต้องใช้ยาเยอะขึ้นเรื่อย
ค่ะ กับอีกแนวทางคือ เน้นทำความเข้าใจร่างกาย หาต้นตอให้เจอ แล้วก็เชื่อมั่นในพลังของการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต
ๆ หรือที่เรียกว่ากรรมใหม่ผ่าน epigenetics นั่นเองครับ
ค่ะ มุมมองหลักๆ ก็คือเน้นความรับผิดชอบต่อสุขภาพตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าเราสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการกระทำในปัจจุบัน
ครับผม ซึ่งก็นับว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็กระตุ้นให้เรากลับมาทบทวนเรื่องสุขภาพกันดีเหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ ทีนี้ก่อนจะจบกัน มีคำถามที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งต่อยอดมาจากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ทิ้งท้ายไว้ค่ะ
ครับ
คือมันอาจจะมีความไม่สมดุลรูปแบบอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเรา แม้ว่าค่าเลือดหรือตัวชี้วัดบางอย่างที่เราดูๆกันอยู่เนี่ย มันจะออกมาดูปกติ
ก็น่าคิดนะครับ
แล้วการที่เราอาจจะโฟกัสแค่ตัวเลขเหล่านั้นมากเกินไป มันกำลังทำให้เราพลาดการมองหรือทำความเข้าใจสุขภาพในมิติที่มันลึกซึ้งกว่า หรือเชื่อมโยงกันมากกว่านี้ไปหรือเปล่า